สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ลูกหนังรายวันค่ำคืนวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคม เวลา 20:30 น.ตามเวลาไทย เราจะพาไปที่ MHP Arena กับศึกบุนเดสลีกานัดที่ 2 ของฤดูกาลสตุ๊ตการ์ตเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบรุสเซียเมนเชนกลาดบัค เกมนี้บอกเลยว่าแฟนบอลไทยห้ามพลาดครับ แม้เปิดฤดูกาลด้วยความพ่ายแพ้ให้กับอูนิโอนเบอร์ลิน 1-2 แต่สตุ๊ตการ์ตก็เพิ่งผ่านเกม เดเอฟเบโพคาลสุดมัน ดวลจุดโทษเข้ารอบ หลังเสมอบรานชไว 4-4 ใน 120 นาที ส่วนกลัดบัคเปิดหัวลีกด้วยผลเสมอ 0-0 กับฮัมบูร์ก และก็เข้ารอบบอลถ้วย โดยการเบียดชนะทีมเล็ก 3-2 ฟอร์มทั้งคู่ยังแกว่งนิด ๆ แต่มีความพร้อมคนละแบบครับ ย้อนดูสถิติที่ผ่านมาเกมที่สตุ๊ตการ์ตเล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุด ชนะถึง 4 แถมยิงได้มากกว่า 2 ประตูต่อเกม แต่กลัดบัคไม่ธรรมดา เพราะพวกเขาบุกมาชนะที่นี่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา 2-1 ทว่าฤดูกาลนี้พวกเขายังไม่มีประตูในเกมลีกเลยแม้แต่ลูกเดียว จุดนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องจับตาว่าแนวรุกกลัดบัคจะปลดล็อกได้หรือไม่ ฝั่งเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ตมีข่าวว่านิกโวลเทอร์มาเดย์ใกล้ย้ายออกทำให้ต้องพึ่งพาเออร์เมดินเดมิโรวิชยืนหน้าเป้าแบบเต็มตัว เกมนี้อาจไม่มีเจฟชาบอกกับลูก้ายาคูเอฟที่ยังไม่ฟิตสมบูรณ์ รวมถึงรายชื่อเดี้ยงเดิมอย่างดิโรซุน ซียัส และสเตอร์กิอู ฝั่งกลัดบัคต้องขาดทีมคลายดินที่เจ็บเข่ารวมถึงเอ็นกูมูกับโมฮายา แต่ข่าวดีคือโจวานนี่เรน่าแข้งใหม่จากดอร์ทมุนด์มีลุ้นได้ลงสนามทันทีหากผ่านความฟิต คาดการณ์ 11 ตัวจริง สตุ๊ตการ์ตมาในแผน 4-2-13 นิวเบิลเฝ้าเสา แผงหลัง วักโนมัน เยลต์ ชาบอต และมิทเทลสแตด กลางรับใช้ คาราซอกับสติลเลอร์ ปล่อยให้ 3 ตัวรุก เลเวลลิง อุนดาฟ และโทมัส ปอนบอลให้เดมิโรวิช ยืนหอกเดี่ยว ฝั่งกลัดบัคก็ใช้ 4-2-13 เช่นกัน นิโคลัสยืนด่านสุดท้าย แนวรับสกาลี่ เอลเวดิ ดิกส์ และอูริช กลางสนามวาง ไรส์จับคู่ซานเดอร์ ดัน 3 ตัวรุก โอโนรัต เชเกอร์ และแฮก ปันเกมให้ทาบาโควิช ล่าตะข่าย ส่วนเรน่ารอ standby เติมสปีดเกมจากข้างสนาม สตุ๊ตการ์ตน่าจะเดิมเกมด้วยบล็อกกลางสูง กดให้ได้ในแดน 2 แล้วเปิดจังหวะจ่ายเร็วจากสติลเลอร์ เข้าลายอุนดาฟ หรือโทมัส ฝั่งกลัดบัคจะพึ่งเกมริมเส้นฝั่งขวา โอโนรัตกับสกาลี่ เติมแบบซ้อนลึกหาจังหวะครอสเข้าเส้นหลัง แต่จุดอันตรายคือกลัดบัคเสียบอลกลางทางบ่อย และถ้าเจอเกมรุกสวนกลับเร็วแบบเจ้าบ้าน มีสิทธิ์เจ็บหนักครับ การดวลริมเส้นระหว่างโอโนรัตกับมิเทลสแตดคือจุดสำคัญ เพราะจะเป็นตัวตัดสินว่าฝั่งไหนคุมพื้นที่ขวาได้ ในกรอบเขตโทษ เดมิโรวิชต้องเจอกับดิกส์และเอลเวดิที่เด่นในเรื่องการอ่านเกม ขณะที่ไรส์กับซันเดอร์ต้องหาทางหยุดการทะลุช่องของสติลเลอร์ ไม่อย่างนั้นระยะยิงของโทมัสจะเปิดกว้างแน่นอน ภาพรวมของเกมน่าจะเปิดหน้าใส่กันพอสมควร แต่ด้วยแรงเชียร์ในบ้าน และแนวรุกที่ดูวูบวาบกว่าเล็กน้อย ผมขอวางใจเจ้าบ้าน เฉือนชนะ 2-1 ครับ ใครเชียร์ฝั่งไหนมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องลูกหนังรายวัน กดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่แมตช์ต่อไปครับผม